เป็นเรื่องน่าปวดหัวอีกครั้งสำหรับยูทูบเบอร์สาวสวยคนดังอย่างมิ้วกี้ไปรยา โดยก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวติดต่อลูกค้าให้โอนเงินเข้าบัญชีของตัวเอง จนทำให้เธอได้รับผลกระทบจนสูญเสียเป็นหลักล้าน จึงทำให้ไม่สามารถร่วมงานกันได้อีก ล่าสุดสาวมิ้วกี้ได้ออกมาเตือนภัยกลัวลูกค้าเข้าใจผิด โดยการโพสต์ภาพที่เขียนข้อความลงใน ไอ จี ว่า เตือนภัยนะคะ เนื่องจากผู้จัดการเก่าของมิ้วกี้ที่มีคดีฉ้อโกงหลายคดี ตอนนี้ได้มีการไปเปิดร้านค้าในช่อง TikTok ขายอาหารรีวิวสินค้า รีวิวที่พัก แฮชแท็ก ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กล้าเปิดเผยหน้า แฮชแท็ก จิตใจทำด้วยอะไรงงมาก ขอเตือนไว้ตรงนี้ว่าหากมีการเอาชื่อมิ้วกี้ไปแอบอ้างในเรื่องต่างๆ ทั้งนี้มิ้วกี้ไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดระวังกันด้วยค่ะ